อันนี้ก็เป็น ที่เรียกอยู่ใน วงการปลากัดก็คืออวตารหลากสีนะครับตัวนี้อวตารหลากสีที่เป็นตัวผู้ตัวนี้ก็จะเป็นพวกนีโม่นะครับ multi นะครับ พวก multicolor นะครับ ปลานี้นะครับเป็นปลากัดสวยงามตัวนี้เป็นปลาเศรษฐกิจที่ส่งออกเยอะนะครับ เยอะเป็นอันดับหนึ่งนะครับของประเทศนะครับตัวนี้ ใครสนใจนะครับฟาร์มผมอยู่ที่ อำเภอคลองท่อมนะครับตำบลคลองท่อมใต้นะครับ สามารถไปดูได้เลยนะครับ ผมเป็น คณะกรรมการอยู่ในสมาคมปลากัดนะครับ ชุดปัจจุบัน แล้วก็เพิ่งได้รับรางวัลปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน ระดับจังหวัดแล้วก็ระดับเขตประจำปี 2566 ที่ผ่านมานะครับ ใครอยากผมว่าอันนี้ ใครอยากดูให้มา ดูของจริงอะไรแบบนี้ดีกว่านะครับ ออกมาดูของจริงอันนี้ได้ เพราะว่าจะได้ถามว่าปลาแบบเนี้ย มันทำยากไหม มันทำมาจากอะไร แล้วก็ทำแล้ว ขายที่ไหน ตลาดเป็น ส่งออกหรือว่าตลาดในไทยเนี่ย มันจะ เป็นไปในทิศทางใดนะครับ เหมือนสำหรับตัวผมนะครับ ผมทำปลาที่เป็นเกรดนะครับ เป็นปลาเกรดเลยก็จะส่งอยู่ ประจำเลยก็สิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์มาเลเซีย พวกเวียดนามนะครับ อเมริกา ส่วนปลาที่เป็น จำนวนเยอะๆ ก็จะส่งบริษัทแม่ที่นครปฐม จะส่งอินเดีย กัมพูชาจีนนะครับ พวกนี้จะส่งพวกนี้เป็นหลัก แต่ว่าถ้าเราอยากทำปลาแล้วก็ ผมจะแนะนำนะครับ การทำปลาเนี่ยต้องอันดับแรกเลย ก็ต้องมาจากเราก็ต้อง มีใจรักก่อน ครับ มีใจรักศึกษาว่า จะทำ ยังไง ให้มันออกมาแบบที่เราแบบตั้งใจไว้ ไม่อยากให้คนเพราะปลากัดสวยงามเนี่ย ทำเพราะคนอื่นทำอยากให้ทำเพราะตัวเองอยากทำก่อน ครับ เพราะว่าถ้าเรา ความใส่ใจเนี่ย เราใช้ความใส่ใจลงไปทำเนี่ย ผลที่ออกมาก็คือเราจะได้สิ่งที่มันดี มันดีกว่าที่เราเห็นว่า เอายกตัวอย่างเหมือนผมนะครับ เหมือนผมทำผมส่งออกอยู่ จะมาเอาผมเป็นตัวอย่าง ก็ได้ แต่ว่าถ้าจะเอาผมออก ให้ผมเป็นตัวอย่างว่า พี่เขาขายได้ตัวละ หลายๆ หลายๆเนี่ยหลายๆบาทในแบบนี้นะครับ ผมเนี่ยเดินทางกับสายเนี้ยมาเป็นระยะเวลาประมาณเป็น10 ปีนะครับ วงการประกวดเนี่ยผมก็ไปผมเป็นจิตอาสาไม่ว่าจะมีงานตั้งแต่งาน วันเด็ก ครับงานวันเด็กงานเกษตรงานที่ไป ออกบูธตามจังหวัดแจกปลาให้กับเด็กหรืองานใหญ่โตระดับประเทศผมไปหมด ผมเอาปลาสวยงามเนี่ย ไปโชว์ที่ประเทศญี่ปุ่นครับที่โตเกียวนะครับ เนี่ยผมก็ไปในนามของคลัสเตอร์ปลากัดตอนนั้นนะครับ เป็น เกษตรกร1 ใน 2 ท่านของภาคใต้ที่ได้ไป ครับผม ตอนนี้ผมก็ เป็นในเยอะแยะมากมายนะครับเกี่ยวกับปลากัด เป็น ครูรู้ให้น้องๆ เป็นเพราะว่าที่ฟาร์มก็เป็นศูนย์การเรียนรู้เหมือนกันครับก็อยากเริ่มต้นก็อยาก เพราะ ก็อยากอะไรไปที่บ้าน ดูของจริงนะครับมันจะ ดีกว่าบอกเล่า นะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับมีคำถามอะไรถามได้นะครับอยากรู้อะไร ถามได้เลยครับ แต่ว่าผมอยากให้ มาดูครับจะดูว่าเกรดแบบนี้นะ ทำไมตัวนี้ถึงเป็นแบบนี้ สวดทรงองค์เอวเครื่องครีบหางปากอะไรเนี่ยมันเป็นแบบนี้เวลาเขาประกวด แบบไหนประกวดได้บ้าง สีสันแบบไหนเพราะว่าเวลาประกวดเนี่ยก็จะแยกกันเป็นหลายๆคลาส สีเดี่ยวสีผสมหางสั้นหางยาวตัวมงตัวเมียจูนงจูเนียอะไรเนี่ยก็จะแยกกันหมด แต่ละประเภทเนี่ย ลักษณะแบบไหนประกวดได้ ครับผม นี่ใครจะมาดูได้นะครับลุกขึ้นมาได้นะครับใครจะดูลุกขึ้นมาได้เลยมาได้มาดูนะครับ ดูได้นะครับดูได้ครับ
ไอ้เมื่อซี่ดีว่าจะเอาเป็นจัดชุด ตอนไหนอยู่ช่วงไหนอ่ะ
ประมาณ
เป็นจัด
พวกนี้ จะเริ่มกัดได้ประมาณ3 เดือนครึ่ง
คือซี่
จากในบ่อนะครับนะ3 เดือนครึ่งเริ่มกัดได้
เอาคือของขึ้นฟอร์ม
ใช่ครับใช่พวกนี้ต้องเอาขึ้นฟอร์มมาใช้กันเอาขึ้นฟอร์มกับต้อง ถ้าไม่ฟอร์มเพราะว่าปลาสวยงามมันไม่ใช่อ้ามเกซี่ มันต้องตีเครื่องต้องครบสมบูรณ์ ครับ
ก็คือซี่จะชัดเจนขึ้น
ชัดเจนปลาที่สมบูรณ์ที่สุดประมาณ4 ถึง 6 เดือน ครับ4 ถึง 6 เดือนครับพวกนี้จะปลอมไม่ว่าจะเป็นการผสมพันธุ์อะไรคือมันก็ปลอมแต่ที่จริงแล้วนะ ปลากัดเนี่ยไอ้ตระกูลกอวอดเนี่ยมือก็กอวอดเป็นเมื่อใดนะครับก็ปลอมผสมพันธุ์เมื่อนั้น ครับ ต่างเดือนมีอะไรมั้งครับ
มีข้อสงสัยอะไรไหมลุกขึ้นมาดูปลาไหม
ครับ ได้เราคุณมาดูปลาได้นะครับใครสนใจมาดูได้เลย ครับ
อันนี้เป็นเกรดที่สามารถประกวดได้ไหม
อันนี้เป็นเกรดที่สามารถประกวดได้ครับ แต่น้องก็อาจจะมาเหนื่อย น้ำก็อาจจะเปลี่ยนอะไรแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยของสู้มันไม่ได้กั้นด้วย ครับ
แล้วพี่มีวิธีการคัดเวลาจะไปประกวดอะค่ะ แต่ว่าต้องดูคีบดูอะไรยังไง
ครับ ถูกต้องครับต้องดู อันดับแรกนะครับหนึ่ง body ก่อน body จะต้อง เข้ามาตรฐานของการประกวดครับหน้าไม่ คอไม่อัก หน้าไม่งอครับ หางไม่โค้งหางไม่คดนะครับ แล้วก็ครีบกระโดงเนี่ยไม่มีคานจิกคงฉีกขาดหางก็คือ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น SMBK ก้านหางแตก4นะครับ หางจะต้องประจันครึ่งดวงคือครึ่งวงกลม ถ้าสมมติตัวไหนไม่ครึ่งวงกลมก็ไม่เข้ามาตรฐานอีกครับจะเกินไปนิดก็ไม่เป็นไร ตะเกียบหรือไม้เท้าข้างล่างนะครับ ต้องมีความ balance ครับ ไม่แตกหรือว่าถ้าแตกก็แตกสองเสมอกัน ชายน้ำนะครับช่วงล่างก็ต้อง เป็นเส้นยาว สวย งอนมารับกับหางครับ เวลาหางกลางก็ต้องปิดช่วงหมด ไม่มีช่องระหว่าง กระโดงกับหางกระโดงกับชายน้ำ ครับที่เหลือก็มันจะอยู่ที่ว่าคลาสไหนแล้วก็ความสมบูรณ์ของปลาแล้วก็สีสันครับ
สีเขาก็จะแยกเป็น
ใช่ครับ
กลุ่มๆ
ใช่ครับ สีก็จะแยก
และถ้าเป็นปลากัด half moon นะคะเวลาประกวดนี่ดูเหมือนกัน
ดูเหมือนกันครับปลากัดฮามูลก็คือเป็นปลากัด ครีบยาว ครับครีบยาวที่เป็นหางประจันเหมือนกัน พวกนี้ก็ต้องดูความสมบูรณ์ของโครงสร้าง ของกระโดงตบรับกับหางแล้วก็ชายน้ำนี่ต้องเป็นเหมือนวงกลมครับพวกเนี้ยที่เหลือก็อยู่ที่ความ พร้อมของปลาอยู่ที่การพองสู้และก็อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการครับผม
แล้ว มีคำถามอะไรเพิ่มเติม แล้วช่วงนี้
ครับ
อยากให้พี่พูดถึงการตลาด
การตลาดใช่ไหมครับเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ครับการตลาด อันดับแรกถ้าคุณจะทำปลาผมบอกว่าถ้าหวังว่าจะทำเพื่อการตลาดก่อน ผมบอกว่าอยากให้ทำเพราะใจก่อน ทำเพราะใจ เพราะว่าการตลาดเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราทำปลาสวยก็จริง แต่เรา ต้องทำยังไงก็ได้ครับไอ้ลูกค้าก็มั่นใจว่าเรามีตัวตนจริงๆเราต้องมีกลุ่ม เราต้อง ขยันนะครับมันมีแพลตฟอร์มหลายอย่างมี Facebook มีทั้ง Instagram มี TikTok มี ไอ้ Telegram มีอะไรมีเยอะขยันเข้าไว้ครับขยันโพสต์ขยันอะไรเข้าไว้ แล้วก็มันแต่ส่วน เหมือนเป็นปลาที่เป็นจำนวนนะก็จะรู้กันอยู่ว่าคนนี้รับอยู่บริษัทนี้รับอยู่บริษัทนี้รับปลาสายพันธุ์นี้สายพันธุ์นี้สายพันธุ์นี้ครับประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นปลาพวกปลาเกต เราสามารถ สร้างมูลค่าได้ ตัวนี้เราสมมติผมพอใจที่ผมจะขายประมาณ 2,000 บาท 3,000 บาท ลูกค้าทัก PM มาหลัง ในข้อความ พูดราคาผมบอก 2,500 ลูกค้าบอก 2,000 โอเคผมบอกโอเค ประมาณนี้ครับหรือแล้วมันก็จะมีตลาดในห้องประมูลครับ จะเป็นห้องประมูลอันนั้นบางทีปลาสวยอาจจะราคาไม่ดีแต่ปลา ไม่คิดว่าราคาดีอาจจะราคาพุ่งในห้องประมูลมันคือการวัดใจ ครับผม
ตอนนี้ช่องทางตลาดออนไลน์ไหนที่ว่าบูมที่สุด Facebook Instagram TikTok หรืออะไร
TikTok ก็บูมนะครับ TikTok ก็บูมแต่ว่าใน TikTok เนี่ย ปลาก็ราคาจะ basic พื้นๆไปครับหลักร้อยอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าคนดูมันเยอะเพราะว่าใน TikTok เนี่ยมันไม่ได้เป็นกลุ่มเฉพาะ มันไม่ได้เหมือนใน Facebook เนี่ยที่ คนเนี่ยมันจะมีกลุ่มปลากัด คนสนใจปลากัดเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มในกลุ่มในกลุ่ม อันนี้นะครับก็ถ้าเขามองเห็นแล้ว ว่าตัวเนี้ย มีประสิทธิภาพหรือว่าถ้ายังไงเนี่ยเขาก็จะ แข่งกันประมูลซื้อแข่งกันประมูลนะครับราคาเนี่ยมันก็จะสูง ครับผม
มัน
ครับ
พี่ช่วยแนะนำเกี่ยวกับเหมือนกับว่าผม จะทำปลามาแล้วส่งเป็นปลาจำนวนให้บริษัทอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงได้บ้าง
หนึ่ง เราต้องรู้ก่อนว่า ปลาแต่ละประเภทนะครับ เวลาเป็นราคาส่ง ราคาเท่าไหร่ ราคาส่งมันอยู่หลักสิบ หลักสิบบางครั้งเป็นพวกแถวนครปฐมเนี่ย หลักหน่วยผมบอกว่าตัวละ7 บาทก็มี แต่นี่ที่ผมซื้อผมเป็นผมเนี่ยเป็นซัพพลายเออร์ให้กับบริษัทแม่ที่อยู่นครปฐม ผมรับซื้อมีตัวละ40ตัวละ25 30มี ตัวเมียรวมๆไม่มีไข่ตัวไม่ไอมีสีนิดหน่อยตัวละ10 บาทเนี่ยผมซื้อ แต่ว่าผมซื้อเป็นจำนวนเยอะ เหมือน red carp Nemo carp ตัวนี้น้องน่าจะรู้นะ พี่รับซื้ออยู่40มีเท่าไหร่เอาหมดไซส์ได้สีได้ไม่มีตำหนิพี่เอาหมด แต่มันเป็นราคานั้นเพราะว่ามันเป็นปลาจำนวน เนี่ยครับ แต่ถ้าปลาเกต นี่มันอยู่ที่ความพึงพอใจระหว่างเรากับลูกค้า เราอาจจะบอก500ลูกค้าจะต่อ400แบบนี้เราก็โอเค มันเป็นลายตัวปลาขายลายตัวแบบนี้ครับ โอเคครับพี่เมื่อกี้อะไรครับ
ผมอยากจะถามว่า
ครับ
ตลาดดีทั้งปีไหมครับ
ตลาดดีทั้งปีไหมอันนี้ต้อง
มันเหมือนปลากัดเก่งไหม
อ๋ออันนี้ผมต้องบอกเรียนตามความจริงนะครับต้นปีจะซบเซานิดหนึ่ง
โอเคครับผม
ต้นปีจะซบเซานิดหนึ่ง
ก็เหมือนปลากัดเก่ง
หลัง มีนาเริ่มเดิน เมษาเริ่ม นิดนึงแต่พฤษภาวิ่ง
พอฝนลงก็วิ่งทันที
วิ่งครับวิ่งไปตอนนี้มันอย่างว่านะครับหนึ่งมันปัจจัยหลักก็คือ ต่างชาติที่เราขายกันอยู่เราขายต่างชาติเป็นหลักแต่ต่างชาติมันยังอยู่ในการ บางประเทศเขายังคงเที่ยวของเขาอยู่
คือข้อกำหนดของปลากัดนี่ ปลากัดเก่งก็มันมีข้อกำหนดอยู่ตั้งแต่เดือน5 พฤษภาจนถึงธันวา
ครับ
ก็เลยผมอยากจะรู้ว่าปลากัดสวยงามเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับพี่เพราะอย่าลืม
โอเค
ปลากัดเก่ง ก็ไปต่างแดนเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ ใครมีอะไรจะถามอีกไหมครับ
อาจารย์ครับแล้วไม่ไปสอนการผสมให้น้องๆก็หน่อยครับ
ได้ครับแต่ว่า
ผมอยากถามเรื่องการเคียงนี่การเคียง
อ๋อได้โอเคตัวนี้ผมจะมาเป็น3คู่ฮะ สำหรับปลากัดสวยงามนี่จะต่างกับปลากัดเก่งอย่างหนึ่งก็คือ ระยะเวลาเคียงทำความรู้จักก่อนกันอะน้อย เราทำความรู้จักแบบนี้ประมาณ2 คืน ครับ2 คืน แล้ว ถ้าเป็นปลากัดเก่งไม่ได้ใช่ไหมพี่
ปลากัดเก่งต้องอย่างต่ำต้อง15
2 คืน
ถึง 1 เดือน
แต่อันนี้ไม่ได้แต่เยอะกว่า2 ถึง 3 คืนน่ะไข่มันจะไหล
เพื่อตัวเมียเขายังไม่ชอบตัวผู้
ไม่ชอบครับอันนี้ก็ไม่รู้ก็คุมถุงชนนะพี่ <laughs> อันนี้นะครับ2 ถึง 3 คืนแค่นั้นพอ เวลาเราไปผสมยกตัวอย่างลังโฟมกล่องโฟมลังโฟมแล้วกัน ความสูงของน้ำ ความสูงของน้ำ3 ข้อ 3 นิ้วนะครับความสูงของน้ำไม่ว่าจะเป็นภาชนะไหน3 ข้อแค่นั้น เอาตัวผู้ใส่ที่กว้าง แต่ก่อนทำน้ำเอาน้ำใส่3 ข้อใช่ไหมครับเลียนแบบธรรมชาติ เหมือนผมเลียนแบบธรรมชาติที่ผมว่านะครับผมใช้ฟางข้าว ผมใช้ฟางข้าวผมใช้ ใบหูกวาง ขยี้ครับเพื่อ ให้ มันเป็นธรรมชาติและในพวกนี้ครับในฟางข้าวแล้วก็ ใบกวางนี่มันมีสารเทนนินอยู่แล้ว มีสารเทนนินอยู่แล้วแล้วฟางข้าวข้อดีของเขาอีกอย่างคือเขาจะมีแบบ เป็นเมือกเมือกเป็น
เมื่อให้ลูกปลา
เมือกเมือกตัวเนี้ยจะจับ เกาะพวกไออะไรที่สิ่งปฏิกูลทั้งหลายเนี่ยจะไปเกาะ กับทำให้น้ำเนี่ยสะอาดแล้วไม่เป็น ไม่เป็นละอองฝุ่นนะครับ
อาจารย์แป๊บเดียวครับผมบอกเรื่องหน่อยพอดีผมจะบอกกับทีมงานว่าฟังนะครับสูตรนี้ของอาจารย์เหลืออย่างต่ำ300
ครับ
ถึง 1,000 ตัวครับผมลองมาแล้วครับผม
ขอบคุณครับ <laughs> ตัวเราเว้ยอย่างเงี้ย
เอานิดงอ
อ๋อครับครับครับนะและจากนั้นนะครับไม่ว่าเราจะใส่ใน ที่อะไรก็แล้วแต่ความสูงของน้ำ3 นิ้ว 3 นิ้วครับ ใส่ตัวผู้ในที่กว้างเอาตัวเมียใส่ในนี้ก็ได้ใส่อีกไป1 คืนเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ตัวผู้สร้างวอร์ด พอตัวผู้สร้างวอร์ด พอตัวผู้สร้างวอร์ดปั๊บเราตักตัวเมียใส่ลงไป ในที่ตัวผู้อยู่เลยตักอยู่ใส่ลงไปเลยครับเอาวันนี้ออกปุ๊บปิดฝาปิดยังไงให้ปิดสนิทครับ ทำยังไงก็ได้ให้กลางคืนเป็นกลางคืนกลางวันก็เป็นกลางคืน ก็คือไม่ให้มีแดดเข้าไปเลยไม่ให้มีอะไรเข้าไปเลยคือสนิทเลยครับไม่ต้องไปกลัวก็มืดนะครับ ไม่ต้องกลัว หลังจากนั้นครับสมมุติเราใส่ตัวนี้ตอนเที่ยง ผมอยากให้ไปเปิดพรุ่งนี้อีกวันตอนเย็น คุณจะเห็นไข่แน่นอนไข่มันจะเป็นคล้ายๆกับ เม็ดสาคูเล็กๆที่วอร์ดนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นตักตัวเมียออกเลยครับ ตักตัวเมียออก นับไปเลยครับ5 วันปิดไม่ต้องมายุ่งอะไรเลย5 วัน วันที่5ตอนเปิดเตรียมลูกไรไปครับ จะเป็นลูกไรหรือปารามีเซียมหรือโรติฟงโรติฟูได้หมดเตรียมไปเลยครับ ไปหยอดให้เขาหยอดเสร็จแง้มไปนิดนึง ให้อากาศอะไรได้ หลังจากนั้นเราจะเปิดเราจะปิดอะไรก็ได้แล้วเพราะว่าพ่อปลาเขาไม่หิวเขาไม่อะไรแล้วเขาก็จะไม่ไปยุ่งกับลูกละ หลังจากนั้น สำหรับผมนะครับจากนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งผมเอาตัวผู้ออก แต่เวลาผมเอาตัวผู้ออกผมยังคงปิด สนิท หลังจากให้กินอาหารอะไรเสร็จผมยังปิดสนิทอีกประมาณ2 อาทิตย์หลังจากนั้นผมถึงเปิดเพราะอะไรหนึ่ง พวกแมลงนะครับไอ้แมลงปอนี่ครับแมลงปอนี่มันร้ายมาก มันจะลงไปแล้วไปวาง ไข่อะไรเป็นตัวก่อนที่มันจะขึ้นมาเป็นตัวเกาะข้าง รังโฟมข้างอะไรก็แล้วแต่ มันสอยลูกปลาเราไปเกือบหมดบ่อแล้วอันนั้นตัวร้ายนะครับแล้ว ยุงนะครับยุงไอ้ที่เป็นตัว มันจะมียุงที่เป็นขนตัวใหญ่ๆอันนั้นมันจะกินลูกปลานะครับกินจริงๆเลย กรณีที่เราปิดก็คือกันยุงไปวางไข่กันแมลงไปวางไข่แล้วมันไป กินลูกปลาเรา ครับ
เรื่องการเคียงประกาศของประกาศสวยงามนี้ความหมายต่อการถอดสีมันเยอะนะครับระหว่างมันในประกาศเก่งมันต้องใช้เคียงนานเพื่อให้ตัวเมียลอกเลียนแบบสีของตัวผู้
<coughs> อันนี้
ในประกาศสวยงามนี่มีส่วนเกี่ยวข้องกันเยอะไหม
ก็อันนี้ก็เหมือนที่อาจารย์เมื่อกี้ครับว่า เราอยากได้
มันไม่เกี่ยวกันเคียงนานไม่นานไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวครับ
อยู่ที่พันธุกรรมของพ่อของแม่
สำหรับผมนะครับสำหรับผมถ้าสมมุติ สำหรับผมสายเลือดมันสำคัญ สายเลือดมันสำคัญถึงจะตัวเมียจะสวยยังไงตัวผู้จะหล่อยังไงถ้าเป็นคนละสายเลือดเขาก็เรียกว่าเอาไรบีดก็คือปลาคนละสาย
เคียงยังไงก็ไม่มาเพราะเราไม่ได้อินดี
โอเค มันคือการเอาไรบีดก็คือมันเอาปลาคนละเลือดคนละสายเลือดครับมาผสมกัน
นี่
กรณีนั้นที่เขาจะใช้ก็คือเขาจะใช้กับปลาที่ inbreed เยอะๆแล้วมันส่งพันธุกรรม short body เหมือนที่อาจารย์ก็บอกเราจะใช้ เอาไลบีดเพื่อการต่างเลือดออกไอ้ปลาตัวเนี่ยยาวอะไรก็แต่ ข้อเสียของเขาก็คือ เขาจะมีตัวสวยที่น้อยมาก เราต้องไล่ใหม่ แต่ว่าโครงสร้างอะไรก็จะยาวก็จะสวยเหมือนเดิม แต่สีก็จะ ไม่ค่อยมี ครับผม
ไหนอาจารย์เล่นหมดเดียว
นะครับ ท่านอื่นล่ะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับนะ
แล้ว อาจารย์นั่นเดี๋ยว
ครับครับ
แต่ถ้าเหมือนก็ทุกคนที่มานั่งเรียนรู้นี่เกิดทำได้นี่จะติดต่ออาจารย์ฝากเบอร์โทรให้กับทีมงานหน่อยได้ไหมครับ
ผม มี Facebook นะครับFacebook กับชื่อฟาร์มชื่อเดียวกันเลยนะครับ SK Beta Farm นะครับ ก็อยากรู้อะไรไม่จำเป็นทักผมไปไม่จำเป็นต้องซื้อ คุยเรื่องปรึกษาอะไรได้หมดครับไม่จำเป็นต้องซื้อไม่ต้องบอกพี่เปรม
ครับ
อะไรบ้าง
ผมไปประจำนะผมเป็นลูกทัพ
<laughs> ตามพี่โจครับจะรู้ว่าผม
ผมเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ครับผม
<laughs> ไม่ต้องไป ไม่ต้องอะไรถ้าใครไปจะเอามาทำเป็นสายอะไรไปเอาได้ที่บ้านครับผมให้ แต่ถ้าเอาอะไรเยอะผมก็คิดตังค์เหมือนกัน
ไม่เพราะว่าผมอยากให้เขารู้รายละเอียดของอาจารย์เผื่อเขาทำได้เขาได้มีตลาด
คือผมบอกว่าตลาดเนี่ยครับผมอยากให้คนที่ทำนี่สร้างตัวตนขึ้นมาก่อนเลย เพราะว่าการที่เราสร้างตัวตนเนี่ยเราสามารถเรามีเอกลักษณ์ สร้างเอกลักษณ์ให้ตัวเองสร้าง พยายามสร้าง story คอนเทนต์ให้ตัวเองว่าทำยังไงให้เพื่อนมานึกถึงปลากัดนึกถึงเราอะไรแบบเนี้ย เราจะขายได้เป็น ราคานะครับ
แต่ละสายมีราคาแตกต่างเยอะไหมครับ
แตกต่างเยอะ อันนี้นะครับอันนี้เป็นปลาที่ว่าตอนนี้นี่เหมือนที่อาจารย์นั้นบอกตัวนี้เหลือง ตัวนี้ส้ม นี่ออกเหลืองนี่ส้มนะครับตัวนี้จะเป็นปลาที่ตลาดก็มีเยอะแต่เขาจะเล่นกันตรงไหน pattern สวยๆสองข้าง balance อะไรเป็น pattern เป็นอะไรเนี่ย อันนี้ก็จะถ้าไม่เป็น pattern ไม่เป็นอะไรก็จะเป็นปลาจำนวน ไอตัวนี้เป็นปลาใหม่ที่ผมบีดขึ้นมาเอง ครับตัวนี้เป็นใหม่ที่ผมบีดขึ้นมาเองไออวตารหลากสีเริ่ม multi black color ตัวนี้นะครับ ผมไม่ขายตัวเมีย ครับผมไม่ให้ตัวเมีย ผมขายตัวผู้ต่างชาติครับตัวหนึ่ง4,500ประมาณ150เหรียญครับเนี่ยพวกนี้ขายไอเนี้ยมันก็จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่กว่าพวกนี้ ครับพวกนี้ก็ถ้าอยู่นะคู่สำเร็จแบบนี้ก็ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 แต่อันนี้ผมไม่ขายตัวเมีย จบนะ <laughs>
ก็อะไรนะทำไม่ได้ก็
ครับ
ไม่ต้องมือหรอก
ไม่มีใครถามอะไรนะครับ มาครับ
แล้วพอประกาศเนี่ยสมมติเพาะแล้วอยากจะมาส่งขาย
ได้ครับได้ครับเหมือนที่ผมบอกว่าถ้าเป็นปลาจำนวนนะครับตอนนี้ผมรับอยู่มีอะไรบ้าง ก็มีที่ประจำอยู่เลยนะครับถ้าคนทำปลากัดเนี่ยก็จะเป็น red carp Nemo carp พวกนี้ก็คือคุณมีเท่าไหร่ใส่ได้สีได้ ผมรับหมด
คืออย่างนี้อาจารย์ถ้าว่าจะทำปลาส่งอาจารย์นี่ต้องเอาสายพันธุ์มาจากของบริษัทเขาไหม
ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นครับคุณจะเอามาจากไหนก็ได้ให้ปลาแบบเข้าสเปคเราที่ผมรับอยู่แค่นั้นครับไม่จำเป็นต้อง จะซื้อปลาผมต้องจะส่งปลาผมต้องซื้อปลาผมนะไม่ครับ
ผมกลัวมันเหมือนบริษัทบางบริษัทที่เราขายต้นเลยไม่ซื้อกลับ
อ๋อไม่เราไม่ทำแบบนั้นครับเราไม่ทำแบบนั้นคือ ผมยืนอยู่บนความจริงพี่ผมไม่ได้นั่น
ไม่ คือขออย่างนี้เราถามมันนี่มันได้โปร่งใสเพื่อว่าบางทีพอเราเอาจากสายพันธุ์จากอื่นมาแล้วเราขายไม่ได้ไง
อันนี้คุณจะเอามาจากไหนก็ได้
โอเคให้เข้าสเปคของเขาอย่างเดียว
ถูกต้องครับให้เข้าสเปคที่ผมรับซื้ออยู่ผมรับหมด
โอเค
ก็ไม่จำเป็นต้องมาซื้อกับผมแต่ถ้าจะมาซื้อกับผมก็ดีนะครับ
ผมแนะนำให้ซื้ออาจารย์เลยดีกว่า
<laughs> บางที
เพราะว่ามันขายได้
<laughs> ครับผม